สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของการแปลตัวเลขหน้าปกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซึ่งก็ถือว่าให้โชคต่อเนื่องนะครับงวดที่แล้วมี35มานะครับเกือบจะได้3ตัวตรงด้วยนะครับสำหรับงวดที่แล้วเพราะว่า จัดชุดเอาไว้มีทั้ง259นะครับ139นะครับแล้วก็595อย่างเงี้ยนะโอ้โหเฉียดไปเฉียดมานะครับเกือบจะได้3ตัวนะครับแต่ว่า ก็มีเรื่องราวของ3553นะครับที่ได้โชคนะครับ เอาละครับเรื่องราวของแปลปกนะครับ1ตุลาคม2564นะครับซึ่งแอดมินก็ ใช้หลักการแปล เหมือนกับงวดที่ผ่านๆมานะครับนั่นก็คือการดูข้อมูลนะครับในเรื่องของหน้าภาพนะครับแล้วก็ จับผิดภาพนะครับแล้วก็ดูที่ QR code นะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องราวของ อย่าลืมนะครับตรงนี้ก็มีส่วนนะครับออกบ่อยนะครับแต่ว่าต้องรอปกจริงนะครับตรงส่วนนี้นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วก็ถือว่ามาตรงให้โชคเหมือนกันนะครับสำหรับปกจริงนะครับ งวดที่แล้วนะครับนี่ครับจะเห็นได้ว่ามี693นะครับหรือว่า90ก็มีนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นจุดที่เรามองข้ามไม่ได้นะครับจับเป็นแนวทางได้เหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องราวตรงนี้นะครับบาร์โค้ด QR code นะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องราวแรกนะครับ ข้อมูลนี้ให้โชคบ่อยนะครับเมืองรองเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับงวดนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับสถานแห่งชาติ สตูลจังหวัดสตูลนะครับฉะนั้นแล้วเรื่องราวข้อมูลของพิพิธภัณฑ์นะครับต้องมานะครับและเรื่องราวของจังหวัดสตูลก็ต้องมีนะครับเอา ไปดูกันที่เรื่องราวแรกกันก่อนนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์จังหวัดสตูลนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับสถานแห่งชาติสตูลนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้อมูลเรื่องราวนะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่า สถานที่นะครับเริ่มก่อสร้างในสมัยรัชกาลที่5นะครับเดิมทีว่ากันว่า สถานที่แห่งนี้นะครับอาคารแห่งนี้ จะสร้างเพื่อรองรับนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ที่จะเสด็จนะครับ ที่จังหวัดสตูลนะครับแต่ท้ายที่สุดก็พระองค์ท่านไม่ได้เสด็จมานะครับแล้วก็ นะครับตกเป็นของเจ้าเมืองคนแรกๆนะครับ แล้วก็สืบทอดกันมานะครับก็นี่นะครับ เป็นบริเวณโดยรอบของพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งพิพิธภัณฑ์ก็เป็นสถานที่ที่เราจะได้รู้เรื่องราวของจังหวัดนะครับแล้วก็ประวัติความเป็นไปเป็นมาของ พื้นที่นะครับจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับว่า ประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรการเป็นอยู่ของประชาชนในยุคก่อนเป็นอย่างไรนะครับก็คือเป็นสถานที่ที่เราไปดูนะครับในเรื่องของประวัตินะครับ ซึ่งข้อมูลตัวเลขนะครับก็ออกบ่อยนะครับ สถานที่ตั้งนะครับแอดมินไม่ทราบบ้านเลขที่นะครับถ้าใครทราบก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยก็ดีนะครับแอดมินได้ข้อมูลมาแค่นี้นะครับอยู่ซอย 5 นะครับถนนสตูลธานีตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับรหัสไปรษณีย์191,000นะครับเบอร์โทรก็074นะครับ723140นะครับถือว่าสวยทีเดียวนะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับปีก่อตั้งนะครับ ก่อสร้างในปี 2441 นะครับไปแล้วเสร็จเอาปี 2459 นะครับถ้านับจำนวนปีนะครับปี ก่อสร้างก็คือ123 ปีนะครับแต่ว่าถ้านับปีร้อยแล้วเสร็จนี่ก็คือ105 ปีนะครับก็คือปี 2459 นะครับแต่เปิดเป็นทางการนี่คือวันที่ 9 มิถุนายน 2543 นะครับโดยกรมสมเด็จพระเทพนะครับเสด็จไปเปิดนะครับ เอาละครับเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องราวก็น่าจะเป็นจังหวัดสตูลนะครับเพราะว่า พิพิธภัณฑ์นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับข้อมูลของจังหวัดสตูลอาจจะนะครับให้โชคก็ได้นะครับ แอดมินไปดูข้อมูลของสตูลนะครับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่64ของประเทศไทยนะครับมีประชากรมากเป็นลำดับที่69นะครับแล้วก็อยู่กันอย่างหนาแน่นลำดับที่38นะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ 91,000 นะครับเบอร์โทรศัพท์ศาลากลางจังหวัดนะครับ 074711055 นะครับ105 ก็จะตรงกับปี ที่สร้างแล้วเสร็จของพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับน่าสนใจนะครับ ส่วนการก่อตั้งเมืองนะครับปี 2440 ว่ากันงั้นนะครับเป็นเมืองจัตวา นะครับ ในจังหวัดภูเก็ตนะครับแต่ว่า 2475 เนี่ยได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับว่าเป็นจังหวัดสตูลนะครับก็ถือว่าครบรอบ 89 ปีแล้วนะครับ เขตการปกครองนะครับมีเขตการปกครองอยู่ที่ 7 อำเภอ 36 ตำบล 257 หมู่บ้านนะครับ เจ้าเมืองคนแรกนะครับก็คือปี 2356 นะครับ ถึง 2358 อันนี้คือเจ้าเมืองคนแรกนะครับ เอาละครับก็เป็นข้อมูลที่นำมาประกอบการตัดสินใจนะครับเป็นข้อมูลของจังหวัดแล้วก็พิพิธภัณฑ์นะครับเราจะมาจัดผิดภาพกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับ QR code แอดมินเห็นเลข 9 ตัวเดียวชัดมากๆนะครับงวดที่แล้วนะครับเสียดายนะมาดูตอนหลังเนี่ยโอ้935 เลยนะครับแต่ว่าแอดมินลงให้นะว่า936นะครับ งวดที่แล้วนะครับ936ไม่แน่ใจว่าอยู่ในปกสรุปหรือเปล่านะครับหรือว่าปกแรกแอดมินไม่แน่ใจแต่ว่าลงให้936นะครับ น่าจะเป็นปกสรุปนะครับ แต่เห็น9นี่ชัดมากๆงวดนี้ แอดมินบอกก่อนว่ายังไม่เห็นชัดแอดมินเลยไม่ได้ลงตัวเลขให้นะครับเดี๋ยวรอดูปกจริงแล้วกันนะครับ ไปต่อกันที่การจับผิดภาพเลยนะครับงวดนี้นะครับเด่นชัดเลยสำหรับแอดมินก็คือตรงหลังคาเนี่ยนะครับ เห็นตัวเลขนะสำหรับแอดมินนะครับต้องบอกก่อนนะว่าเห็นตัวเลขชัดมากเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมี2จุดนี้นะครับที่แอดมินมองว่าน่าจะมีตัวเลขนะครับซ่อนอยู่นะครับ หลักๆแล้วแอดมินเห็นบนหลังคาเนี่ยเป็นหลักๆเลยนะครับ เอาละครับแอดมินจะไปซูมให้ดูนะครับตรงนี้แอดมินเห็น6หรือ9เนี่ยโอ้เด่นเลยนะตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้นะถ้าไม่6ก็9ละนะครับตรงนี้เด่นชัดสำหรับแอดมินนะครับ แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็น3นะครับน่าจะเป็น3นะครับ น่าจะเป็น3นะครับแล้วนอกนั้นก็ยังมีอีกนะครับมีอีกเนี่ยตรงนี้ไม่5ไม่5ก็8นะ2ตัวนี้นะครับ มองดูได้ว่าเป็นเลข5กับเลข8นะครับ นะแต่ว่าก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นการมองเห็นในส่วนตัวของแอดมินนะครับถ้า ท่านไม่ชอบตรงนี้ก็ผ่านเลยนะครับเพราะว่าเป็น ความเห็นส่วนตัวนะครับตรงนี้นะเหมือนจะมีตัวเลขนะครับแต่ไม่ถึงกับชัดนะครับ ในความรู้สึกก็เหมือนจะเป็นเลข5นะ55 559 553อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ชัดนะ ไม่ชัดนะครับอ้าวไม่ชัดก็ผ่านนะครับตรงนี้รอดูปกจริงอีกทีนึงนะครับ รอดูปกจริงแต่ตรงนี้นะครับแอดมินมองว่ามีตัวเลขแน่นอนนะครับ อย่างตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น88อะไรอย่างนี้นะครับ88นะเหมือนจะเป็น8 2ตัวนะครับ นะก็เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น2นะครับ จริงๆก็มองดูตัวเลขได้หลายตัวนะตรงนี้นะครับแต่ว่า อาจจะไม่ถึงกับชัดมากนะครับอย่างตรงนี้เป็น826นะครับ826นะครับตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นเลข5นะครับ ก็ไม่ถึงกับชัดมากนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรารอปกจริงอีกทีนึงนะแต่ว่าข้อมูลนะครับตัวเลขนะครับแอดมินจะ ให้ตัวเลขคร่าวๆไปก่อนนะครับตรงนี้นะครับ แอดมินมองว่าน่าสนใจ2ชุดนี้ก็คือ536กับ541นะครับในความรู้สึกนะครับแล้วก็จะมีอีก105 358 189 587 459นะครับ89 43 41 51 65 58 59 69นะครับเป็นตัวเลขที่แอดมินมองว่าน่าสนใจสำหรับปกงวดนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปตัดเล่นดูนะครับเอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันปกจริงอีกทีนึงนะครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ